อืม สวัสดีครับมื้อนี้วันศุกร์ที่หนึ่งธันวาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับผมอยู่ที่ตลาดนัด อ่า วันศุกร์นะครับบ้านนาโกนะครับ ตำบลนาโกอำเภอกุฉินารายณ์จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพาพี่น้องเบิ้ง ไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยวพาเบิ้งน้ำสาวผู้ไทยก่อน สาวผู้ไทย
จะมีหลายอย่าง
ได้หลายแนวตัวสาวผู้ไทยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สาวผู้ไทยเขาวง
จ้า
มื้อนี้ก็ได้แนวขายมาหลายที่เก่าเด้อมื้อนี้
แอนหอยเด้อจ้า
นี่หอยเดื่อนี่นางเอกเลยมื้อนี้เนาะ ถุงละห้าสิบบาทโอ้งามเลยเนาะ
แม่อันนี้หอยโข่งจ้า
นี่ยามนี่กินยามนี่จังได้กินนี่เนาะอืมยามนี่
จ้าย่ำนี่จังมันเนาะ
มันสิมันนะครับมันสิมันยามนี่เด้อเอาปูหลายขนาดเลยหอยเดื่อ หอยเดื่อหอยเดื่อ
หอยเด้อบอกหอยหอยเลือ
อืม หอยเรือหอยเรือหอยเดื่อภาษาไทยว่างไดล่ะครับ
จะได้หอยหอยเดือบ่
หอยเดื่อหอยเดื่อนะครับเอาห้าสิบบาท
จากผู้ไทยหอยเลือ
กิโลเท่าไหร่กันเป็นกิโลร้อย
ร้อยหกสิบอ่ะ
ร้อยหกสิบเนาะอืมเอา
ลงแล้ว เริ่มหลายละ
นี่เลยนี่เอาอันนี้ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งอันนี้แม่นหยังนี่ปูบ่
อันนี้ร้อยหนึ่ง อันนี้ <laughs> อันนี้หอยโข่งจ้ะ
โอ้หอยขมหอยขม
หอยหอยโข่งหอยโข่ง
โอ้หอยโข่งหายากเด้อหอยโข่งเนาะ
มันมีได้ได้บ้านอื่นเนาะได้บ้าน
มาเอาน้องนี่นะน้องสาวผู้ไทยเพิ่นได้หอยโข่งมานี่บ่มีได้เนี่ย
จ้าไป
หายากเด้หอยโข่งนี่หายากเด้
ยี่สิบบาทเอง แซ่บเลยมันจะหวาน
ส่วนมากจะเป็นหอยเชอรี่เนาะ หอยเชอรี่หอยนั่นเด้เนี่ยเอาถุงละเศร้าบ่
คนละสามบาท
อืมเศร้าบาทหอยโข่งหอยโข่งพริก
หอยโข่งหอยหน้า
มีเมดมีหอยบักสมหม้อบ่นี่
สมอ
สมหม้อหรือหมากขามป้อม
อ๋อสปอม
อืมขามป้อมขามสมขามบ่ยาวเอาบักขามป้อมเด้อมีเมดเด้อของน้องเพิ่นเอา
หอยเดือจ้ะ เลยเลย
สาวเขาวงมีหอนเห็ดกระด้างนะครับเด้อเห็ด เห็ดกระด้างก็มีบัดนี้เห็ดกระด้างเห็ดกระด้าง ดอกทอกระด้ง <laughs> เห็ดกระด้างดอกทอกระด้งบัดนี้เอา
ลุยได้หอยลุยมัน
หอยเดื่อ
อร่อยหนึ่งอร่อยหนึ่งจ้ะ
ก็ได้ก็ขายได้แม่ค้าเนาะเดี๋ยวจะผู้ซื้อต้องการครับ
จ้า หน่วยหนึงก็ขายสองหน่วย ขายได้สั่งแต่สั่งแล้ว
<laughs> สาวเขาวง สาวเขาวงหน่วยหนึ่งก็ขายดิ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขายให้ได้อืม
โมงขายหอยจ้าโมงขายหอย เอาพักจันอันนักนักค่อยนะ
ได้หยังแน่ล่ะครับ
โอ้พักจันอันนักนัก
ได้แต่อันหนักๆเนาะ
ไปได้แบบโอ้ยนาคนเลยจากโม
อ้าโถ
เอากระนู
ได้หนักๆตัวนี้
ถุงรุดนี่สิ
สองมือเลย
จ้า
อืมสองมือเลย เอา หอยเดื่อ
หอยเดื่อครับ
โอ้ตาสั่งทุกมือนี่ท่านสมัยเนาะตาสั่งตาสั่งท่านสมัยเลยทุกมือ
แปดสิบแปดบาทครับ ครับทันสมัยครับ บอกตัวเลขเป็นเงินเลยครับ
บอกตัวเลขออกมาเป็นเงินเลยบ่
ครับออกเป็นเงินเลยครับแปดสิบแปดบาทโลละร้อยห้าสิบครับ
แปดสิบแปดบาทโอ้คือ
มีห้าขีดจุดเก้าครับ
ท่านสมัยขนาดเลยทุกมือนี่
เอามาห้าร้อยอยู่บอก
อืม
เอาร้อยหนึ่ง
ชาร์จอยู่ตลอดครับ
<laughs> ชาร์จอยู่ตลอด
มีร้อยห้าบาทร้อยครับ
ร้อยห้าบาทคือบอกบ่ผิดแล้วมาตรฐานเลยเนาะเห็นก็สั่งกัน
มันเฮ็ดบ่ได้เลยครับหมุนเอาบ่ได้
อืม อืม หอยเดื่อนะครับอืม
เอาร้อยห้าบาทนี่
ร้อยห้าบาท
ไม่เอาบ่ห้าบาทนี่
อันนี้ จักกิโลครับนี่
อันนี้ มีพะโล้จ้ะ
พอหอดโลเนาะร้อยห้าบาทโลร้อยห้าสิบเอาหอยเดื่อได้ครับเด้อเอาตลาดนัด
จ้ะร้อยห้าบาทจ้ะ
อืมวันศุกร์บ้านนาโก นี่ละอืมเอาสวยสวย สวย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  เฮาอยู่พี่แม่นหยังล่ะครับ เป็นไก่ทอดบ่ โอ้ไก่ทอดนะครับ เอาไก่ทอดในตลาดนัดวันศุกร์ครับอยู่มุมๆพี่แหละครับสิบบาทเท่านั้นเด้อ สิบบาทสิบบาทนี่น่องทอดนี่ปีกครับถือว่าถูกเลยเนี่ยเอาสิบบาทเท่านั้นไก่ทอด สิบบาททุกอย่างเนาะไก่ทอดเลยครับเด้อ ตลาดนัดบ้านนาโกนะครับนี่นี่นี่ไก่ทอดนางยักษ์บ่ครับ เอาแม่ค้าซื้อยักษ์บ่ เอาบ่ครับบ่ โอ้นะครับนี่แม่ค้าเด้อแม่ค้าเด้อนะครับเอา อืมเอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ อืมเอาแม่ค้านะครับไก่ทอดไก่ทอด ตลาดนาโก อืม อืมปลาเข็งหน้าปลาเข็งให้สะจากสะนี่เอา แม่นปลาเข็งบ่ล่ะเนี่ย
ปลาเค็งอยู่ครับ
อืมปลาเข็งเนาะอืมปลาเข็งสะบ้านเฮานี่แหละเนาะ
จะไปเลี้ยงสั้น
กิโลเท่าไหร่ล่ะครับ
เอาโลนึงบอกพ่อหรือสอง
โลละเศร้า เอาสอง
กิโลจักบาทล่ะครับ
โลละยี่สิบค่ะ
โลละเศร้าบาท
เก้าบาทปลาเข็งเนี่ย
ค่ะปลาเข็ง
อืมโอ้
ปลาเข็งปลานี่ล่ะ
ปลา ปลาหน้าบ้านเฮานี่แหละ
จ้ามันนั่น
นี่เอาปลา
สะย่ามเกี่ยวเขาแล้วสะ
ปลากระเดิดน้ำบ่พ่อ
เอาปลากระเดิดอย่างเดียว
สะเกี่ยวเขาออกมานี่เนาะ
ได้ได้คือกัน
ปลาเข็งเด้อเศร้าบาทเด้อครับกิโลหนึ่งเศร้าบาท
ละเศร้าครับ
แมน
โลละเศร้าครับ
ก็จะเอาปลากระเดิดอย่างเดียว
อืม ร้อยหนึ่งเนี่ยหาโล โซนเมื่อบาทนี่โอ้ <laughs> อืมนี่นะครับเอาเอาจากโลเศร้าบาท
แม่เอาปลาอย่าง
ครับเลยเนาะแม่เก่งนี่
อืม
อะไรลองสั่ง
ปลาเข็งปลาคอมีมดปลาหน้าปลาให้เฮ้าย่ามสะแล้วครับย่ามเกี่ยวเขาแล้วก็สะ โอ้ตาสั่งมีทุกมุมตัวนี้เนาะมีทุกมุมเลยตาสั่งท่านสมัยเด้อสั่งแล้วบอกราคาพร้อม สั่งออกมาแล้วบอกราคาพร้อม ได้ยังแน่ล่ะคุณพ่อ
เอาก็ได้หอยครับ
ผัก ได้หอยเนาะหอยเดื่อบ่ครับ
หอยเรือ
อืมจักบาทละครับหอยเดื่อนี่
แปดสิบครับ
แปดสิบเนาะได้จักหน่วยสิบหน่วย
บ่ได้บ่ได้นับ
ประมาณ แนวแซ่บแนวหายากอืมแนวหายากเอา แนวแนวหายากแนวหายาก ราคาสิแพงแนวหายากเฮา
อันนี้บักโม่บักโม่
เจ้าฝันไม่ได้ฝันเกี่ยวกับสี่เจ้า
บ่แม่นแนวอื่นเลยบ่ครับบ่
ครับบักโม่บักฟักหอม
บักโม่แดงๆนี่บ่
บ่แพงสิบบาท
สิบบาทอืม
นี่อันปาดไอซิมนี่สิบบาทนี่รุ่นสิบบาทบ่ได้ปาดหน่วยใหญ่ดอกครับ
อืม รุ่นสิบบาท
มันเปลือง
มันเปลือง
ปาดหน่วยน้อยให้
ปาดหน่วยน้อย
กระแดงแล้วครับอันซ้ำนี่ก็
มันแดงแล้วขนาดหน่วยน้อยอืม
แซ่บแล้ว ลูกใหญ่มันก็สีแดงกว่าลูกละอันนี้อีกบาทนี่
ผมยังจะมาซื้อน้ำเด้อ
ครับ
ผมทายข้าวเดียวเด้อบ่เมื่อไงตัวนั้นบ่
ครับ อันนี้เศร้าบาทรุ่นนี้
อืมนั่นแหละที่มาเอาน้ำนี่ที่มาเอาน้ำเนี่ยแตงโมนี่
อืม ครับบักฟักก็สิบบาทนี่
อันนี้จะปาดลูกเล็กๆให้ดูเพราะว่าลูกใหญ่เอาไว้ขาย
เออ ใช่มันเปลืองครับ
ขนาด ขน <laughs> มันเปลือง
เออ
ขนาดลูกน้อยๆนี่ยังแดงขนาดนี้เออเอาถ้าลูกใหญ่ดิซ้ำใดบาทนี่
แมนครับ
อืมเอา
แดงแห้งออกจากสวนเมื่อวานอำเภอนามนนี่
โอ้จากอำเภอนามน
ครับมาจากอำเภอนามน
อืมอำเภอนามนเลยแตงโมเลยครับ
แซ่บอำเภอนี่คนปลูก
อืม หน่วยน้อยๆทักบาท
สิบบาทครับ
สิบบาทหน่วยใหญ่ๆนี่เศร้า
ครับกล้วยกะวีละสิบบาทนี่
อืมสิบบาทถูกเลย
ร้านนี้มีแต่สิบจังนั่นล่ะบ่มีเศร้า
อืม พ่อค้านามนนี่ขายถูก
ครับ
อืมถูกเลยมาเอาเด้อ
บักฟักใหญ่ที่สุดกับเศร้าบาท
เศร้าบาทบักฟังใหญ่ที่สุด อืมแตงโมแตงโมเอาเศร้าบาทสิบบาท
ส่วนมากกับสิบบาท
อันนี้เพิ่นปาดรุ่นน้อยเด้อ รุ่นน้อยๆนี่กระแดงซ้ำนี่ล่ะนี่รุ่นน้อยๆเป็นยังไงว่าปาดรุ่นใหญ่มันเปลือง
เปลืองมันเปลือง
<laughs> เอาขอบคุณพ่อค้าเด้อั
คร บขอบคุณครับ
อืมยังสิมาอุดหนุน
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายจะเข้า
ของดีมีคุณภาพครับของสดของใหม่
ของดีมีคุณภาพอืม ของดีมีคุณภาพ แม่นหยังคือขายดีแต่ครับบาดนี้ อ๋อกบ หอยไว้ชั้นสองเลยกบ <laughs> ว้ากบ คือได้อยู่ชั้นสองแต่กบนี่แม่ อ่า มันใหญ่กบคือได้อยู่ชั้นสองได้อยู่เทิงคอนโดแต่กบนี่
ห่าง
โอ้กบห่างกบห่างกบห่างต้องอยู่ชั้นสองเด้อกบห่างครับนี่ อืมก็ แยงเท่าไรล่ะ แม่ค่ะคุณแม่แยงเท่าไรล่ะครับนี่ แยงละร้อยอืมกบห่างนะครับเพราะว่าได้อยู่ชั้นสอง กบห่างกบห่างเอาแยงละร้อย อืมนั่งโขดหมดอยู่นี่แหละอืมเอาบักพริก กบ วี ไอ พี บ่ครับ กบ วี ไอ พี กบห่างได้อยู่ชั้นสอง
มามาแตงโมนะ
อยู่ขั้นโดชั้นสองอืมเอาบักพริกก็มีจานละเศร้าบ่ครับ อืมจานละเศร้าด้วยบักพริกเห็ดเศร้าบาทเนาะ โอ้เห็ดสี่สิบเอา อืม เห็ดบ่ได้กินดอกเห็ดนี่ติ อืมเห็ดเห็ด เห็ดห่างบ่ล่ะ <laughs> เห็ดห่างเอาเอา นี่นี่มาอุดหนุนคุณแมวได้เนี่ยเอาขอบคุณหลายครับมาจอมๆเลย มาผู้เดียวบ่ครับบ่ อืมผู้เดียวอยู่หน้าโกนี่บ่ เอาขอบคุณหลายครับ อืมมาเอาด้วยครับกบห่างกบห่างอยู่ชั้นสอง
ขีดละเศร้าจ้า
โอ้บักม่วงก็มีบักม่วงย่ามนี่ก็มีเนาะอืม
แม่นจ้า
บักหอยหอยขมนะครับเด้อ ม่วงนี่กิโลละสามสิบห้า
โลละเศร้าหาจ้ะ
โอ้เศร้าหาถูกตัวนั้นเคยเห็นเพิ่นขายสามสิบห้าห้องเฮาถูก
เรารับอยู่สวนเลยจ้ะ
ผักเผือกอืมผักเผือกมีเมื่อได้บักพริกงามๆนี่แหละบักพริกมางามเนี่ย
สี่สิบบาทคุณยาย
อืมคุณยายซื้อหยังซื้อเห็ดบ่ โอ้เห็ด อืม เห็ดนี่
เอ๊ะเพิ่นจังมาถ่ายเอา
อืมถ่ายให้โฆษณาตลาดให้เพิ่นจังซั่นล่ะครับถ่ายไปผมก็ อืมเอาพริกนี่แม่ค้า
ว่าว่าหอยใหญ่
อืม หอยขม
หอยอ้วนเด้จ้าหอยขมอ่ะ
หอยขม
เก็บมาใหม่
อ๋อ
มันได้เอาแล้วด้วยฮะๆแม่นจ้า
ปลากดบ่ครับนี่ โอ้จักบาทปลากด
งามเด้อ
ปลากด
เขาเก็บมาเมื่อคืนแหละยายบ่เป็นหยังจ้า
ปลากดจักบาทครับนี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทสามตัวปลากดอืม
เพราะว่ามันเท่ากับแต่เมื่อคืนนี้
ผักก็หลายนะครับเออผักก็หลายผักก็หลายนี่
งามเลย หมอไม่ตายจ้ะเพราะว่าเก็บมาใหม่จ้ะคุณยายแต่ว่าหลานอยากให้เอาแต่ว่า
หอย หอยทอดสดหอยทอดสด
กินของเพิ่นก่อนของหนูน่ะเพิ่งเก็บมาใหม่เพิ่งแซ่เมื่อคืนเก็บมาเมื่อคืนนี่จ้ะ
อืม ของแม่ค้า ของแม่ค้าที่สด หาขอบคุณหลายครับ อืมกำลังขายกำลังขาย มาขายดีนะ มาบ่ท่านเหมิดก่อนในหม่องนี่เคยถ่ายอยู่บ่ท่านจักเทื่อ เหมิดก่อนห้าบาทสิบบาทเอา โอ้หยิบเอาหยิบเอาเลยตัวนี้ เอาอืมเอานี่กินเนื้อดอกว่าเปลี่ยนนี่ ต้องเอาข้าวเหนียวน้ำ
พอดีอาบน้ำโรงเรียนพอดี
โอ้นะครับอาบน้ำไปโรงเรียนพอดีมื้อนี้ไปโรงเรียนนี่เนาะหมูปิ้งเนี่ยสิบบาทเอา อืมสิบบาทสิบบาทอืมเอานี่ขายดีขายดีมองนี่ ปลาทูเฮ้าเจ้าเดิมด้วยนี่สวัสดีครับ ถอยไกลๆเลย กันถอยไก่นี่แห้งติดเด้อยู่ไกลๆเดี๋ยวบ่ติด <laughs> เอาสามสิบบาทปลาทูงามๆนะครับเด้อปลาทู เฮ็ดเองเนาะ โอ้ลามาปลาทูนะครับแซ่บๆเด้อปลาทูสามสิบบาทครับ สามสิบบาทสามเข่งร้อยได้บ่ ได้ <laughs> สามสิบบาทสามเข่งร้อยเอาขอบคุณหลายครับพ่อค้า เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด โอ้เฮ็ดจานละสี่สิบห้าสิบ ร้อยบ่ครับบ่ เจ้าเดิมกำลังกิน <laughs> กำลังกินอยู่ ผักกระเดาก็มีเรื่องมองนี่เจ้าเดิมแล้วครับหมกสมองหมกหยังมีหมดอยู่นี่
หลายอย่างหลายแนวทางนี้
หลายอย่างหลายแนว
ลาบปลาส้มปลามกสมอง
มีหมดอืมอืมส้มปลาไข่ปลามีหมดเนาะปิ้งสดๆด้วยให้กินส้มปลาไข่ปลามีหมดอยู่นี่ ตลาดบ้านนาโกวันศุกร์วันศุกร์ตลาดนาโกนะครับ
นี่ว่าปิ้งปลาเค็ง
เจ้าประจำเลย มีหมดทุกแนวอยู่นี่เอาอยากกินหยังมาโลดอืมมานี่ละ นี่พ่อค้าเพิ่นนี่เป็นผู้ปิ้ง อืม ผู้ปิ้งผู้หลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างหลายแนว
บรรยายบ่ได้
ย้ายไรอยู่
บรรยายได้อยู่
ปลาส้มปลามกสมอง
อืม
นี่ว่าปิ้งปลาเค็ง
อืม
ปลาหมอก็ปิ้ง
อืมปลาหมอก็ปิ้งปลาเข็งก็ปิ้งอืม อยากกินปลาหมอก็ได้
ห้าบาท
อยากกินปลาเข็งก็ได้อืมมีหมดอยู่นี่ <laughs> พ่อค้า อืม เอาขอบคุณหลายๆนะครับนะ อืม
กระปูค่ะ
อืมกระปูกระปู กระปู เห็ด กระด้างบ่ครับ เห็ดกระด้าง
เออเฮ็ดกระด้างค่ะเฮ็ดกระด้างผู้ค่ะ
ดอก เห็ดกระด้างดอกทอกระด้ง
ค่ะ
เห็ดกระด้างบ้านเฮานี่ติ
ค่ะ
อืม
เฮ็ดกระด้างอยู่บนเขา
อ้าวเศร้าบาทบ่ครับบ่
ค่ะซาบาท
เอาแม่ค้ากำลังคิดเงินอยู่
ค่ะ
ขอบคุณหลายครับ หอยหอย หอยขมบ้านเฮา ได้จากให้จากหน้านี่ละอืม เศร้าบาทเศร้าบาท
เก้าบาท
อืมเศร้าบาทอืม พ่อค้าแม่ค้าเอาผู้ซื้อบ่นั่นผู้ซื้อนะ โอ้ผู้ซื้อเด้อบ้านเหมาเลย เหมาเลย อืม อืมเอาขอบคุณหลายครับแม่ค้าแม่ค้า ชบสวัสดีครับลาบก้อยต้ม
ก้อยต้ม
แซ่บแซ่บคือเก่าเลย
ผมต้มแซ่บ
ก้อยก้อยขมต้มแซ่บอืมตลาดนัด
จ้า หนังงัวเผาหนังงัวน้อย
วันศุกร์หน้าโกมีหมด เริ่มจากจักบาทของเรา
เก้าบาท
เศร้าบาทขึ้นไป ลาบก้อยต้มอืมเอาลาบก้อยต้มเด้อ เอามาหาแม่ค้าเพิ่นตลาดนัดบ้านนาโก
จ้า
ขายดีตลอดเลยนี่
กะ
อืมขายดีตลอด
ปันใดคือย่ำเวียก
เออ
ย่ำเวียก
เดี๋ยวนี้เกี่ยวเขาแล้วเห็นบ่นี่
แม่นนะจ้า
ขายดีคือเก่าอยู่
ขายดีอยู่หมดคนแล้ว
อืมเฮ็ดสดๆเด้อเฮ็ดสดๆเด้อนี่เขียง เครื่องปรุง ขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
สั่ง อันนี้ไม่เขียงหมู
เดี๋ยวหมูจ้า
โลเท่าไหร่ครับเขียงหมูเฮา
จะหมดละค่ะ
โลละ
โลละร้อยสี่สิบจ้า
ร้อยสี่สิบเขียงหมูเขียงหมู ค่ะค่ะค่ะนี่หยังครับนี่
จ้าสิบบาทปลาจอมจ้า
โอ้ปลาจ่อม
สิบบาท
สิบบาทนะ ผมยังได้มาเอาน้ำเนี่ยแต่ผมอ้อมไปข้าวเดียวผมที่อ้อมซื้อบัด
ปลาก็สิบบาท
ปลาขม
น้ำที่หก
อืมสิบบาทถูกๆน้องเฮาเนาะ
บาทจ้า
เอาบัดนี้ ได้ผักมาขายครับบ่ ผักขมบ่ อันละสิบบาท สิบบาทผักขมผักขมเนาะ กินได้ประโยชน์ด้วยนี่ ครับเอาขอบคุณหลายนะครับ ขอบคุณหลาย เอานี่ก็มาตลาดน้ำบ่อนี่บ่ บ่ครับ ของพ่อค้าบ่นี่ บ่ มันคือเจียงหางดีแท้ จักบาทผักสิบบาทบ่ครับ
จ้า
โอ้ยผักบ้านเฮาบ้านนาโก
จ้า
สิบบาทสิบบาท
อันละสิบละสิบค่ะ
สิบบาทอันนี้ครับสิบบาทของน้องมันสิบบาทได้นี่
จ้า
บ่ได้หมากนั้นไหมบ่หมากอิหยังก็หมากกระเจี๊ยบนี่ไหมหมดแล้วบ่
หมดครับ
หมดเหลือแต่อันนี้เนาะบักทั่วสิบบาทได้ครับถูกๆเด้อ ถูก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  โอ้ขายดีขายดี บาทตัว คืองามแต่ครับบักแตงบ่
เอามาดู
โอ้บักแตงเอาบ่ได้เอาบักแตงบ่ได้เอาบักสีดามา
ครับ
อ๋อบักสีดาเมื่อแล้วบ่
เบิดสุดครับ
เมื่อสุดแล้วถุงตัวไหนของเฮานี่
เก้าบาทครับ
อ๋อบักแตงเก้าบาทบ่ อืมเก้าบาทอ่ะเก้าบาทเก้าบาท ตลาดนานาโกเนาะ เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ เห็ดเหมือนเดิม สวัสดีครับโอ้ยเศร้าบาทสี่สิบบาทสี่สิบบาทนะครับพี่เศร้าบาทได้ทั้งพี่เห็ดนะครับเนี่ยตามป้ายนะครับด้วยเอาตลาดนัดบ้านนาโกสิมีตลอดเหรอที่นี่ เอาพี่น้อยอยากกินมาเลยมาหาน้องเพิ่นผู้ขายนะครับเด้อ ผู้ขายผู้ขายนี่ อ่าขอบคุณหลายครับ ครับ น้ำเต้าหู้ขายดีตลอดมองนี่ ขายดีนะครับน้ำเต้าหู้เอาเต้าหู้ปลาตั้งโก
ปลาส้มทอดกันไก่นะจ้า
โอ้กันไก่บ่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้มีกันไก่บ่มื้อนี้
จ้ากันไก่ปลาส้มทอดจ้าไก่ใต้น้ำจ้า
ไก่ใต้น้ำกันไก่ไก่ใต้น้ำไก่หลงดงบ่มีมื้อนี้
ไก่หลงดงจ้า
ไก่หลงดงเอาประเภทไก่ประเภทไก่
ไก่หลงดงจ้า
แซ่บๆเป็นตาแซ่บไก่ทอดก็มีนี่
ปลาส้มทอดจ้า
โอ้ปลาส้มนึกว่ามันไก่ปลาส้มทอดปลาส้มทอดเอาไก่หลงดง
ท้องมันไหมเธอ ไม่ชอบมันใช่ไหมแบบนี้
นี่คือเจ้าของเจ้าสำรับไก่หลงดง ไก่กันไก่หลงดงมานี่แหละอันจะกินเด้อเอามาตลอดเลยครัวไก่ก็มี กรอบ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 แซ่บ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 
ก่อนนะ
ขายดีขายดี
ห่อกรอบให้เธอ
เอา อืมนี่ครับแม่ค้าขายไก่แม่ค้าขายไก่ไก่น้ำสวยๆนี่แม่ค้าขายไก่ไก่น้ำไก่หลงดง
ขอบคุณค่ะ ไก่หลงดงจ้ะ
ไก่หยังอีกบาทนี่
ไก่ใต้น้ำ
ไก่ใต้น้ำ
หัวไก่กันไก่
วัวไก่กันไก่ มานี่ละ อืมไก่หลงก็มี <laughs> เออไก่หลงก็มีแม่ค้า
ไก่หลงกับมี่จ้าแม่ค้านี่ล่ะไก่หลง
<laughs> เอามามา
จักสิหลงไปทางไหนหมองหัน
จักสิลงไปทางไหนดิขอบคุณหลายนะครับเด้อกำลังขายได้นี่ขายดีขนาดเลย
จ้า ขายดีค่ะ
ขายดีขายดี
ได้จ้างค่ะ
อืม อืม เห็ดเอาของคุณยายเป็นเห็ด
พี่
ขอจบคลิปนี้ไว้ตรงนี้นะครับเด้อขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ